เรียนประธานที่ปรึกษานะครับ คณะผู้บริหารแล้วก็คณะเพื่อนครู จากหัวข้อหนังสือเล่มโปรดนะครับ ที่เป็น ที่ทางฝ่ายคณะบริหารเนี่ยได้กำหนดมาให้อ่านนะครับพอได้โจทย์ปุ๊บเนี่ยสำหรับตัวเองเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ก็เลยเป็นปัญหาว่าเราจะเลือกเลือกเล่มไหนเป็นเล่มโปรดดีนะครับเผอิญมีอยู่เล่มหนึ่งซึ่งในช่วงที่ติดเกาะอยู่ตอนประสบอุทกภัยครับประมาณ สี่สิบ วันที่ออกไปไหนไม่ได้ ก็ได้หยิบเล่มนี้มา เล่มนี้ชื่อว่า มองโลก สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เป็น The three hundred sixty degree นะครับ มองโลก สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยผู้แต่งคือจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เล่มนี้ที่เป็นเล่มโปรดเนี่ยผมมี มีที่มาก็คือว่าหนึ่งก็คือประกอบไปด้วยสององค์ประกอบ อันแรกก็คือมีผู้ที่แนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับผมเนี่ยเป็นผู้ที่ที่ดีนะครับ นั่นก็คือผมได้เข้าไปอยู่ในคณะนิติศาสตร์ แล้วก็ศาสตราจารย์ดรวิริยะนามสิริพงษ์พันธ์เนี่ยคือเวลาผมมีปัญหาเนี่ยผมก็จะไปคุยกับท่าน ท่านเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ทางกฎหมาย ซึ่งท่านตาบอดมาตั้งแต่วัยรุ่น แล้วก็เรียนจนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเหนื่อยหรือเราท้อหรือมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็คือเราก็จะได้แนะนำคำเอ่อได้คำแนะนำคำสอนต่างๆ จากท่านเนี่ยค่อนข้างมาก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมก็กำลังจะทะเลาะกับตัวเองครับเรื่องความคิดต่างๆ ท่านก็บอกว่าให้เราไปหาเล่มนี้มานะครับ องค์ประกอบที่สองที่เล่มนี้เป็นเล่มโปรดก็คือจอห์นซีแม็กซ์เวลล์งานของเขาเนี่ยครับคือตอนที่จะเลือกที่จะเรียนต่อนิติศาสตร์เนี่ยผมมีอีกสาขาหนึ่งที่สนใจคือ เอช อาร์ เอ็ม ก็ก็ได้อ่านงานของจอห์นซีแม็กซ์เวลล์หลายเล่มเหมือนกันนะครับ แต่เล่มนี้เนี่ยเมื่อเรานำมาอ่านแล้วเนี่ยจริงๆเหมือนหนังสือธรรมะ เพราะเราจะได้คุยกับตัวเอง แล้วก็ได้จอบได้ตอบโจทย์ของตัวเองนะครับ อันดับแรกเลยคือจอห์นซีแม็กซ์เวลล์พยายามจะทำให้เราลบทัศนคติที่มีมาตั้งแต่โบราณเรื่องขององค์กรเรื่องของการทำงาน ก็คือแทนที่เราจะรอเรื่องของตำแหน่งนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเป็นมีความเป็นผู้นำได้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะอยู่ระดับล่างระดับกลางหรือระดับไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในองค์กร สิ่งสำคัญที่จอห์นซีแม็กเวลล์คือเขามีวิธีเขียนที่ทำให้เราคิดแล้วก็ตามเข้าไปได้นะครับ แล้วก็สามารถจะนำหลักแนวคิดเนี่ยมามามาเปรียบเทียบกับตัวเราเองกับประสบการณ์ขององค์กรเราเอง อันนึงที่เขาบอกก็คือว่าเขาเทียบเป็นบันไดห้าขั้น ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเขาให้เป็นขั้นล่างสุด หมายความว่าถ้าคุณเข้ามาสมัคร คุณก็ได้ตำแหน่ง โดยที่คุณยังไม่ได้ทันจะพิสูจน์ความสามารถเลยมันตัดสินด้วยเรซูเม่ด้วยประสบการณ์ที่อ่านจากเอกสารด้วยซ้ำแต่จริงๆมันมีโจทย์มากกว่านั้นอีก เช่น เป็นที่ยอมรับของคนในองค์กร มีคนทำสามารถเป็นที่ยอมรับมีบุคลิกเฉพาะ แล้วก็สามารถที่จะสอนคนอื่นในองค์กรได้ให้เขาปฏิบัติตามในแนวคิดของเรา นั่นเป็นโจทย์ที่มากกว่าตำแหน่ง ตำแหน่งเป็นคนที่ต้องมาให้กับเรา แต่ภาวะการเป็นผู้นำเราต้องสร้างมันเองนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นเป็นศาสตร์หนึ่งที่สามารถทำให้เรารู้จักว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร มีวิธีคิดแล้วก็เป็นหนังสือที่ผมบอกว่าคล้ายๆกับหนังสือพระเล่มหนึ่งทีเดียว ก็คือสามารถทำให้ใจเราเป็นสุขในการทำงานได้อย่างดี มันผมโค้ดลงไปแล้วก็ส่งไปในเมลให้คุณให้แอดมินไปแล้วนะครับ มีคำพูดคำหนึ่งที่เขายกตัวอย่างของเดวิดลิฟวิงสโตนซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางอเมริกาเนี่ยเขาส่งเดวิดลิฟวิงสโตนเนี่ยไป ไปไปค้นหาทำเลต่างๆที่คนผิวขาวจะเข้าไปยึดในแอฟริกาใต้ แล้วก็หนทางมันลำบากมาก เสร็จแล้วก็ทางทางทางประเทศแม่เนี่ยก็เขียนจดหมายไปหาเดวิดลิฟวิงสโตนแล้วก็เขียนไปบอกว่า คือคุณเจอถนนหนทางที่ดีเจอเส้นทางที่จะไปถึงหรือยังเราจะส่งคนไปช่วยเดวิดลิฟวิงสโตนตอบบอกว่า คือถ้าคุณจะส่งคนที่จะรอให้มันมีหนทางดีมาช่วยผม ผมไม่ต้องการคนแบบนั้น เพราะคนที่จะทำงานนั้นหมายความว่าเขาสามารถเดินมาหาผมได้ถึงแม้จะไม่มีถนน นั่นมันทำให้เราคิดได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำงานเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีความสะดวกสบาย มันไม่ได้เป็นดั่งใจเราทุกอย่าง ความยากความลำบากต่างหากก็คือศาสตร์ของการทำงาน ขอบคุณครับ